เดี๋ยววันนี้มาดูรอกนะครับ Bearking EA นะครับ เป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับนะนะตัวนี้ตัวที่ผมถืออยู่นี้จะเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ อัตราทด ห้าต่อห้าต่อหนึ่ง หรือว่ารอบ ห้า นะครับกำลังเบรกให้มาถึง สิบ กิโลนะครับ ลูกปืนนะครับเจ็ดบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ น้ำหนัก สองร้อยหกสิบสี่ กรัมนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นแขนเกลียวมาด้วยนะครับ ใช้กันทนๆยาวๆนะครับ เดี๋ยวดูระบบภายในกันครับนี่ก็จะเป็นระบบลูกปืนคู่นะครับ เพิ่มความลื่นไหลก็จะมีอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ spool นะครับ สีโครเมียมตัดดำนะในแกน spool สองขยักตรงนี้นะครับนะนะสังเกตดูนะครับ จะทำให้เวลาส่งสายนะครับ ลดแรงเสียดทาน จ่ายสายออกได้ smooth นะครับ ก็เรียกง่าย ๆว่า ตีไกลขึ้นนะครับสำหรับนานาสายหวดนะครับ วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สามารถทนต่อการกัดกร่อนของน้ำเค็มได้อย่างดีเลยนะครับ เรียกได้ว่า salt of water ครับตัวนี้ไม่กลัวน้ำเค็มนะครับ ฝาจุกเป็นอลูมิเนียมปิดผนึกนะครับ ป้องกันน้ำเข้าให้อย่างดี เอกลักษณ์ของเจ้า Bearking EA ตัวนี้นะครับ ก็จะให้ในเรื่องของความ smooth นะครับมาก่อนเลยนะครับ สวยหล่อวัสดุดีนะครับ ให้กำลังเบรกมาเยอะครับผมบอกเลยตัวนี้สวยเนียนตีไกล